นี่ว่าไม่โดนตก Treasure Map อี พี ยี่สิบเอ็ด ซีหนึ่งเทคหนึ่งกลับมาแล้วกับนี่ว่าไม่โดนตก
ไม่โดนตก
มาทุกคน Treasure Map อี พี นี้ก็คือตอนแรกคิดไม่ออกแหละว่าจะ
คิดไม่ออก
เออคิดไม่ออกแล้วว่าจะ reaction อี พี ไหน เพราะแบบเหมือนทำไปเยอะแล้วอะไรอย่างงี้
เราว่าจะทำครบแล้วไหม
ยังยังเออยังไม่ครบ
ยังเหรอแต่ทำเยอะอยู่นะ
ใช่แต่ทำเยอะเพราะว่าตอนที่ฮาฮาก็คือทำหมดแล้ว
อ๋อ
เออ ก็เลยถามถามเพื่อนใน Twitter ว่าเอ้ย อี พี ไหนดีเขาก็เลยแนะนำว่า
เออ
ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
อ่า
เป็นการซ่อนกล้องอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เออจริงๆ มันมี อี พี ก่อนหน้านี้ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ต่อกัน แต่ว่าเราจะข้ามมาทำยี่สิบเอ็ด เลยเอออ่ะ
อ๋อโอเค
ไปดูกันจ้า
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนหนิงกุ้งกิ้งกิ้งเนี่ยจ้ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter นะ
카메라가 계속 돌고 있다는 거 뭐 하나 더 있다 지금.
นี่ไงนี่ไง
어? 끝난 거 아니에요?
ซ่อนกล้อง
안녕하세요 하고
ทีล็อกว่ะ
티로그 취미편? 아, 티리고 취미편. 안녕하십니까? 오늘 은 제 가 도예를 한 번 해볼 겁니다.
อันนี้คือทีมงานแกล้งปะว่าแบบ ถ่ายทีล็อก
제가 또 도예 같은 거 잘하거든요. 만들기 같은 거 오늘 한번 또 예쁘게 만들어 보도록 하겠습니다.
ต้องหล่อจุง
아, 자, 이제 멘트가 보이 됐고요. 들어가서 살리는 스타일이기 때문에. 어, 카페예요?
อันนี้ก็เป็นทีมงานเซตอยู่
우와, 확실히 다른 가 서울은?
ใช่ใช่น่าจะเป็นทีมงานเซ็ตเป็นแก๊งของทีมงานเนี่ย
저 이거 요. 망고 후르츠. 누구 와요 오늘? 응? 아니 누구 오늘?
อันนี้คือผู้จัดการเขาเหรอ
ใช่ใช่น่าจะ manager
아니 왜, 왜 갑자기 결제 진짜 하시는 거예요? 왜, 왜 모르는 거예요?
จะมีคนมาอีกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เหมือนยังไม่เดบิวต์นะอันเนี้ย
อืม
หรือดูหรือเดย์แล้ววะจำไม่ได้อุ๊ยเมื่อกี้เขาถามว่าได้ดู Treasure Map อุ๊ย
อืม
ก็คือทำเป็นแฟนคลับปะ
อืม
เอ้ยน้องคือแบบทำไงดี
อืม
ขอลายเซ็นวะแล้วคุยกันเสียงดังขนาดนี้เลยใช่ปะฟ้องใครได้เลยอะ
โอ้ยอ๋อนี่
เอาแล้วแล้วแล้วคือน้องไม่รู้ว่ามีกล้อง
เออ
ถ้าบังเอิญเจอทือเมแล้วจะเป็นยังไง
เอ๊ะ
เฮ้ยพยักหน้ารับอย่างหล่อทำไงดีเอาถ่ายรูป
제가 사진을 찍지 말라고 해서
อ๋อ ก่อนเดบิวต์ยังถ่ายไม่ได้
아,사, 사인이 없어.
ลายเซ็นก็ไม่ได้ใช่ไม่มีลายเซ็น
อ๋อ
เขียนแค่ชื่อได้ไหม
근데 제가 같이 온 형이 있는데
ฮะ
지금 텐션이 또 올라갔거든요. 아, 저 부끄러워서 못해요 이런 거.
아 근데 오빠 진짜 있잖아요. 오빠 진짜 다 잘하고 있는데 하나만 고쳐줬으면
โอปป้าทำได้ทุกอย่าง
그 래?
그 제 심장이요.
이름, 이름이요?
โอ้ยน้องได้เขียนว่าแต่มันไม่แบบมีกฎห้ามถนัดมือซ้ายก็กรีด
จะ ไม่เราว่าทรายอะได้อยู่
이, 이 름을 써 달라 고요? 그냥 이름이요?
หรอ
เออเราว่าทรายได้แต่ว่ารูปอะไม่ได้
รูปไม่ให้เออ
진짜, 진짜 부끄러워서 못하겠어요. 진짜 부끄러워서 못하겠어요.
โอ้ย โอ้ยโอ้ยจะมาแบบเก่งไปหมดแล้วมึง
텐션 올라가죠.
오빠 그 딴 거 떼지만.
네. 네?
그 미치겠네 그 춤 있잖아요.
อ๋อ going crazy
아니 아니.
มึงดูน้องกดดันนะ
근데 너무 잘생겼어요, 막.
แบบมันดูจู่โจมอะ
เออ
มาแล้วมาแล้ว ใคร
지금 가야 돼요?
오빠 못 먹었는데.
아.
อ๋ออ๋อ manager
어디 갔다 오시는 거예요? 뭐야?
ฮะ
에이 설마. 아 진짜 설마 잠시만. 진짜 설마. 제가 잘못 생각하는 거. 오늘 도예 공부하러 가는 거죠?
วันนี้จะไปทำเครื่องปั้นดินเผาไม่ใช่หรอ
도예 공부?
เฮ้ย
제가 또 속은 거예요.
เขารู้เขาคนแรกไง
ใช่
หลังจาก
ไม่หรอกคือตรงเนี้ยคือเป็นกล้อง
확실히 좋았어요.
ใช่
제가 좀 이렇게 뭔가 이상함을 느꼈던 게 미쳐 가네잖아요.
อ๋อ
근데 미치겠네라고 하는 거예요.
อ๋อพูดชื่อเพลงผิดก็เลยคิดว่าไม่น่าใช่
영훈이 가시지 않아.
อ่ะกินกินคาเฟ่อยู่
เฮ้ยมาแล้วโดยอง ไปทำเครื่องปั้นดินเผาปะ
평소에 요리를 좋아하지만은
ทำอาหารว่ะเราทำขนม
อ้าว
바로 고!
เออ
왔다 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 왔다. 형이 곧 나갑니다.
มึงอยากเป็นสามคนนั้นทำอะไรอ่ะ เปิดเพลงเหรอ เอาละโดยองรู้ละ
네, 조용히 혼자 나왔어.
โดยองน่ารักมากอ่ะ
옆에가 신경이 슬슬 쓰이기 시작합니다. 폰 보는 척하지만 신경은 다 왼쪽에
ทำเป็นเล่นมือถือแต่ว่าสนใจฝั่งซ้าย
제가 그랬어요.
ต้องงูผมก็ทำงานเออเล่นโทรโทรเหมือนติดโทรศัพท์
혹시 도영 오빠.
아, 네.
저 혹시 도영 오빠.
아, 네. 아, 형.
เออโทรหายองเลยว่ะเออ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 
카톡 카톡.
누구한테 전화하고 있어요?
เขาโทรหาใครนะครับ
제가 저 전화하는 척하는 거예요.
ทำเป็นโทรเฉย
감사합니다. 아, 감사합니다.
대박. 저 사인 한 번만
아, 근데 아직 사인이 없어가지고.
이름 이름이라도
아,
ๆยังไม่มีลายเซ็น
아, 좀 크게 써주시면 안 돼요?
자, 이제 사진도 찍어달라 하죠.
เขียนชื่อเฉย
이제 미치겠네가 나옵니다.
그거 유행어 있잖아요, 오빠.
아, 이거 이거
ไอ้โก้
아, 아, 네, 네, 네. 아, 이거.
뭐야?
오직 널
ร้องเพลงด้วยมึง
아,
มึงมันเลิกลักเนอะเพราะมันอยู่คนเดียวอะ
아, 미쳐가.
เออเต้นไปอีก
와우. 팬 서비스 지대로
service แฟนยัง
아, 네, 네. 맞지? 내가 그럴 줄 알았어요. 하나, 둘, 셋, 세 개 있어요, 카메라. 아, 진짜 잠깐만.
อ๋อหากล้องเจอ
아,
มุดเลยอะ
베이킹 줄 알고 나 유튜브까지 보고 왔단 말이야, 밤에.
트레저의
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
จะเป็นยังไงวะ
เออเออเออ
버봉찌입니다.
เฮ้ยแล้วรู้ต่อจะเล่นด้วยไหมอะหรือไง
뭐 먹지?
แกเขาก็ดูสนุกอะ
เออ
การเลือกอยู่
เอาละเอาละเอาละทีแมปว่ะชิปแหละ
안녕하세요.
안녕하세요.
혹시 하루토세요?
아, 네.
사인해주시면 안 돼요?
안 된다 해가지고.
아, 진짜 저희 트레저
아, 아,
เฮ้ยหล่อมาก
어, 감사합니다. 아, 저 근데 저 이거 회사 가면 안 된다 그래가지고.
안 돼요. 아, 진짜 한 번만. 저희 진짜 저희 진짜 트레저
아, 죄송해요.
เราเป็นชื่อเมย์จริงๆนะ
트레저
อุ้ย
아, 감사합니다.
맞아요.
윙크 한 번만 해주시면 안 돼요?
น้องก็ประมาณสิบรอบแล้วอะ
เออ
ให้วิ่งเปิดผม
아, 저 연예인 연예인도 아니고.
이게 한 이 분 정도는 되게 좋아요.
แต่ก็ประมาณอยู่นะ
จริง
오 분이
มันมันจะแบบพอห้านาทีมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยแบบเออมันมันมัน
โอ้นั่งนี้เลยเหรอ
이제 딱 지금이에요.
เนี่ยมันเออมันจะ panic เว้ยเพราะแบบมันรู้สึกมันเยอะเกินไป
감당.
오빠 근데 혹시 쌍둥이 있어요?
โอป้ามีฝาแฝดไหม
아, 그럼 오빠 허- 세상에서 제일 잘생겼겠네.
กูจด
เออกูชอบมุก
목소리가 약간 얘가 목소리 되게 높은데?
ชอบ เฮ้ยมา
아, 뭐 모르겠어요. 아,
한번 해주시면 안 돼요?
아,
뭐하냐?
ส่งสายตาของความช่วยเหลือ
나 알았어, 나 알았어, 알았어, 알았어.
พอรู้แล้วก็คือแบบ
진짜 제가 눈치 못 챘는데 괜히 괜히 민망하니까.
아니, 챘어. 진짜 진심으로 챘어요.
เออจริงเพราะแบบมันเฮ้ยแต่เราเราก็ตกใจนะเว้ยเพราะแบบว่าพุ่ง
사실 눈치 못 챘어 사실. 미안.
ตกไม่ได้สังเกตเลยไง
와, 여기
อุ้ยจีฮุนต้องรู้แน่เลยอ่ะ
เหรอ
เออ นี่ไงเห็นปะเห็นกล้อง
카메라 왔다.
เก่งมาก งงมึงเห็นปะกูบอกแล้ว เห็นไหม
갑니다. 갈까? 갈까? 갈까?
รู้
네?
지훈 오빠.
마, 마, 마.
아, 아 진짜요? 저희 저희 트레저 메이커는 사진 한번 찍어주면 안 돼요?
네, 안, 안 될걸요?
안 돼요? 왜요? 왜요?
네?
왜요?
น่ารักมากเลยอะ
사인도 안 돼요?
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
사인, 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 아, 사인 없는데, 아, 네, 감사합니다.
사인 써주셨네요. 사- 사인 써주셨습니다.
โอ้ว้ายถึงแบบจะยังไม่มีลายเซ็น
아, 네.
ก็เขียนชื่อเฉ
아, 앉으세요, 앉으세요, 앉으세요.
ย
아, 예, 앉으세요, 앉으세요. 박지훈 선수 안절부절 못해요.
네. 이제 지금 심장 진짜 떨리거든요, 지금.
ๆยืนเลยว่ะ ยืนเลยว่ะ
아, 죄송합니다. 아, 근데 진짜 죄송해요. 아, 진짜 죄송해요. 네네네. 아, 네, 아니, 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 아니. 네.
ทำตัว
아,
ควักลูกเต๋ามาล้างมึง
아, 진짜 아니야. 아, 죄송해요.
เวอร์มาก
죄송해요. 아, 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 아니, 아니, 아니.
เออ
아, 아, 진짜 죄송해요. 아, 진짜 죄송해요. 아, 죄송해요. 아, 진짜 죄송해요. 아,
โอ้ยขอโทษไปแล้วร้อยรอบ
아이, 진짜 죄송해요. 공공장소에서 아, 진짜 죄송해요.
โอ้ทำให้ไม่ได้เออเดบิวต์แล้วเดี๋ยวจะทำให้นะ
데뷔하게 되면은 노래하는 날들이 많아지니까.
저 근데 저희 트레저 오빠 좋아해요. 근데 저희가 막
ยิ้มเลย
어? 박지훈이야? 야, 박지훈이네!
에, 카메라 맞지 이거?
อันนี้กล้องใช่ปะ
카메라 왜 에어컨 뭐 빵꾸나 내리고 있었는데.
อ๋อคิวช่องแอร์
아, 형 가시면 어떡 휴대폰도 들고 가시면 어떡해요. 애들 다 리액션.
อ๋อโทรหา manager เว้ย
좀 정해진 것 같아. 준규 막 어, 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 어,
จุน เรียนแบบจุน
재혁이, 재혁이 막 어.
เจยอก
เฮ้ย
แอบดูว่ะเปิดเพลงว่ะจิบเป่งแล้วจะยกกูลุกแล้วไม่กูลุกแล้วออกดีกว่ามึง
ขึ้นไปข้างบน
อุ้ยขึ้นไปพูดป่ะ
안녕하세요.
ไม่ได้ว่ะเจอทีมงานไง
왜요? 아, 몰카예요?
아, 뭐야?
จะเข้าห้องน้ำเหรอ
เออคงแบบคงแบบเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วแบบขึ้นมาเนี่ยเราก็เลยรู้เลยว่าแบบเออ
얘기하길래 조용히 그냥 민망하잖아요.
อายไงก็เลยต้องแบบ
그러니까 우리가 뭔가
อ๋อเยี่ยมมาเลย
ใช่
내가 뭐가 돼?
ทุกคนงงทีมงานก็งงอุ้ยมุสฮี
트레저 아사히입니다. 어, 오늘은 카페 카페 카페.
ไปคาเฟ่ไปคาเฟ่หล่อซะด้วยอ่ะเอ้า
카메라 찾는다.
เฮ้ยจับกล้องเก่งมากอ่ะ
카메라 찾고 있었어.
ข้างข้างบนจะเสียงดังนะเจอปะเฮ้ยลุกเลยเว้ย
안녕하세요. 혹시 그 아사히예요, 아니?
네, 맞.
เฮ้ยน่ารักมาก
그 사인 한 번만 해주실 수 있어요?
ให้แน่เลยอ่ะ
허락 받아야 돼가지고 확인해야 돼가지고
อ๋อ
잠시만 기다려주시면
เออเราสักครู่ได้ไหมจะไปถามมาให้เห็นไหม
하고 사진도 그거 확인해야 돼가지고.
아사히 절대 그런 거 아니야.
아사히 아사히 친동생이야 나중에. 친동생에서 오빠 사진 한번 찍을래? 아, 이해하다 이해하다.
잠시만요.
ทำอะไรทำอะไรมามามาอย่าจับเราโอ้ยไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
아, 부끄럽네요 너무.
ยืนว่ะทำอะไรอ่ะ
아니 아, 뭔 소리야?
묻었어요?
잘생겨.
할게요.
네.
ทำอะไรเต้น robot ปังโอ้ยลูกมึงยังไงน้องบนเดนเน่
아 진짜.
딱 한 소절만.
아 진짜.
거기 썼다고.
아, 카메라 카메라 있잖아 저기. 근데 근데 왜? 아, 왜 하셨어?
소리 왜 하셨어요?
소감 어떠셨어요? 제대로 낚여버렸죠.
ได้โชว์ให้ดูถูกหลอกโอเคไปมึงจุนแบบรู้ปะเห็นแล้วว่ะเห็นกล้องแล้วว่ะ
웃었, 웃었잖아.
จะรู้ว่ะมึงเฮ้ย
카메라 받네 카메라 다 봤네.
เก่งมากนักแสดงเด็ก
근데 애들 진짜 귀엽게
เอาแล้วมึง
그냥 신경이 그렇게 안 가.
น่ารักอ่ะมันจีฮุนเลยปกติถึงหูแล้ว
그, 아, 감사합니다.
แจกอะไรเสร็จเรียบร้อยมึงขอหัวใจสองดวงฟังมึงปะเนี่ยของดูสามดวง
아니, 노래.
ร้องเพลงอีกเหรอ
아, 제, 제, 제.
불러주세요.
어.
아, 진짜 한 번만
제 파트가.
진짜. 아, 진짜 조용히 생각하세요.
หาพาตัวเองอยู่
아, 근데 오빠 있잖아요. 엊그제 왜 저 때리고 가요?
어, 아니요, 저.
저 심장이요.
아니,
มึงมาร้องเพลงในแคมป์อ่ะ
계속 낚여. 계속. 준규 어디까지 알아요? 그러니까 코너 속의 코너. 준규는 과연 어디까지 보여줄까?
เต้นเต้นไปเลยมึงไปแล้วไปแล้ว
오빠 미쳐가지고 뭐야? 오빠 미쳐가지고 뭐야? 어떡해! 근데 다 알고 있었잖아. 카메라 보고 하잖아요.
아, 그냥 눈 마주쳤잖아요. 아니, 근데 연기 너무 잘하셔.
그러니까 연기 너무 잘하셔.
진짜 진짜 같다.
이게 칭찬을 많이 받으니까 기분이 좀
까먹어서 또 미쳐가니까 그.
대단해 진짜. 아, 오빠가 아니 그거 그거 칭찬은
고래도 고래가 안 간다.
어 그건 것 같아.
오늘의 속담이네.
아, 형 수습하라.
오케이. 우리야, 우리도 똑같이 칭찬 받았어, 우리도.
โอ้ตายโอ้ยยูจิโอ้ยยูจิเขาจะทำยังไงอ่ะ
고개 굴린 척 모르는 척.
혹시 요시 오빠예요? 맞죠?
아, 네.
อุ้ยหล่อมาก ข้างบนเสียงดังมาก
오빠 너무 잘생겼어요. 랩
ช่วยด้วยตัวตัวเล็กจิ๋ว
몰카죠 이거.
เฮ้ย ซ่อนกล้องใช่ไหมคะเขารู้
아까 그거 봤거든요. 오빠 그 림보 하는 거. 오빠 힘 진짜 세신 것 같아.
아 진짜.
다 봤네. 어 감사합니다.
อ๋อ
오빠 그걸 랩
ตอนแรกนึกว่าซ่อนกล้องแต่เขาตอบได้หมดเลยในทูแม็ก
한 소절만.
It's happened to be August. 우리 추억 사진 전부 다 남겨. 우리 이긴 주머니에 달려. 세상에서 제일 열심히
เหมือนตั้งใจมากที่สุดในโลก
เออ
ไม่สุดในโลก
감사합니다.
저 오빠 아 진짜 너무 대박.
มาแล้วมึงมาแล้วมึง
너 뭐해?
ยังแสดงอยู่ว่าเป็นแฟนคลับมึงสามคนนี้เก่งมาก
카메라
อะไรขอร้องลูกลูก
사진 찍으면 안 돼요?
แสดงต่อเว้ย รูปไม่ได้ใช่ปะ
โอ้มา
โอ้
웃잖아. 야 이거 아니죠. 이거 아니죠 진짜.
ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่เรื่องจริง
들어가요?
อุ้ยอุ้ย
เอ้ ย
เอาแล้วอย่าดันนี้
네 맞아요.
คิดถึงเมียดำแล้วหนูขำอะไรอะ
ขำอะไรก่อนนะ คนจำได้เหรอ
อุ้ยเลยซุปตาเห็นปะ
등 화나 있어 지금. 아니
แผ่นหลังเหมือนโกรธอยู่ เออมีรอยยิ้มอยู่เออ
그 옆으로 조금만 당겨주세요. 너무 눈이 부셔.
근데 이거 진짜 이거 몰카 아니에요 이거?
อุ้ย
아니에요? 진짜예요?
รู้เดียวว่า
당해가지고 한번.
아 진짜요?
아 잠깐만 이거 약간 냄새 나는데 이거? 진짜 몰카 아니에요? 아니 아니
หมายถึงฉันไม่กินตัวเหรอคะ
아니에요 이거?
눈 가리고 있을까요?
아 네. 자, 한 소절만 할게요 그러면. 네. 커버 영상 혹시 봤어요 다들? 네. 봤어요? 어떤 노래인지 알아요?
지금 진행하는 거야.
알았어 알겠어 알겠어.
ยาดำเป็นพิธีกรปะ
오빠 좀 유행어 해주세요.
배, 배불러 배불러 배불러.
ยังคิดอยู่ยังคิดอยู่ว่าซ่อนกล้องมึง
저 딱 한 소절만 할게요.
เหลือใครวะ
มาชี
อ๋อ
โอ้ยมาชีน่ารักมากเลยได้ยินหมดแล้วได้ยินหมดแล้วมึงข้างบนคนเยอะมาก
안녕하세요. 혹시 마시오 오빠예요?
네.
아직 공식 사인이 없어서.
그냥 오빠 이름
อ๋อยังไม่ทางการ
진짜 한 번만 해주세요. 저 진짜 한 번만.
รับเลยเหรอ
진입을 해버리면 속든 안 속든 알든 모르든 일단 해야
รู้ตัวอีกทีมือก็เขียนไปแล้ว
근데 저 저거 해주시면 안 돼요? 그거 해주시면 안 돼요? 기조링 할 것 같아요.
คิดเจอลิง
아,
진짜 소원이에요. 진짜 진짜 열심히 봤는데.
그럼 눈 감고 있으세요.
หลับตาหลับตา
기절할 것 같대. 기절할 것 같대. 지금이요 여기서요?
แต่หลอนที่นี่ปะ
부끄러운데.
โอ้โหมึงอย่าทำเป็นลมคิดเจอลิง
야 이거 뭐야?
너 기절해버려가지고 나도 이 층에서 기절해버렸잖아. 기절하고 소리 따라하고 너 뭐 있어? 따라해주세요.
그 오늘 같이 만든
โอ้ยพี่ซอก
เขาจะเป็นยังไงวะ
จริงนั่นดิกูก็งง
잠깐 쉬다가
แล้วหล่อใช่
절대 몰라. 지금 이제
수현 약간 시야 이래.
เขาทำสีผมครบยังไง
네.
น่ารัก
아, 제가 더 감사해요. 아유.
โอ้ยถอยเลย
사진은 못 찍고.
오빠 커피 먹어요?
네네.
ดื่มกาแฟกระเทศเหรอมึง
아니야. 아니야 아니야. 아 제가 뭐라고? 저 진짜 아무것도 아니에요.
현석이 형 연기자들이셔.
속지 마셔.
อย่าโดนเขาหลอกสิครับ
우리 우리 리더. 아 미안하다.
너무 맛있어요. 성대모사 그거 해주시면 안 돼요?
아 여기 저희밖에 없어요?
저희 엄마가 카페 주인공이어서 괜찮아요.
แม่จะเป็นของคาเฟ่มึง
제, 제발 단 한 번이라도 제발 단 한 번이라도 한 번이라도 한 번이라도.
มึงกูขับ react เชื่อ
아,
เราปะกะเล็ก
아니요 아니요 아니요. 저보다 더 작으세요 저는.
เก่งที่สุด
사진 아 사진
네, 한 번만 진짜.
뭔가 아니, 나 저도 저도 찍어드리고 싶은데 뭔가 또 뭔가 혹시나 피해가 갈까봐.
โอ้ยเก่งเนาะโอ้เขาแบบโดนประสานเสียงอะมึง
테이블 밑에 마이크,
앞에 카메라,
앞에 카메라 여기
진짜, 진짜 창피해.
정면 정면 카메라 여기.
นี่คือเหมือนเราหากล้องไม่เจอเลยอะ
아 이제 좋잖아.
แต่ว่ามันรู้สึกดีนี่
진짜 팬분들이었어. 막 그러면은 안 해주기가 더 이상한데.
เหมือนแฟนคลับจริง
그러니까요. 제, 제. 나 자막 띄워주세요. 트레저 맏형 리더 트레저.
จริง เพราะแบบแบบถ้าเป็นแฟนจริงๆก็อยากอุ้มมาแล้ว
여러분 지금은
หวานโอ้หวานจับได้นะ
หวานกินอยู่
เออไม่ไม่สนใจ
혹시 저 혹시 그 소정환
โซจองฮวาน
어?
หล่อจังลูกไม่แต่น้องขี้อายนะ
เอาหรอ
เออ เห็นปะเก่งเลยเห็นปะ
오빠 혹시 그 사인 한 번만 해주실 수 있어요?
어, 대박. 저도요. 네? 오빠 어디 불편하세요?
아, 아니.
เห็นปะเขาเขิน
오빠 이름 한 번만 써주시면 안 돼요?
มึงกูอยากไปพาน้องออกจากตรงนั้นอะ
네.
เนี่ยเห็นปะ
왜, 왜요? 왜 안 돼요?
아니, 직원분께서
아니, 정한이가
เพราะว่ามากับสตาฟ
ใช่
학교에서도
แต่ถ้าไม่มาจะให้นะเออ
맞아.
นี่ไงอยู่โรงเรียนก็ไม่คุยกับผู้หญิง
직원분들 아니면
ถ้าไม่ใช่พนักงานบริษัทก็ไม่คุยเห็นปะเออแบบยังเด็กอยู่ว่ะ
저 이거 찍어야 돼가지고.
아, 진짜요?
자칫 보면 우는 것 같아.
น้องจะลงแล้วเนี่ยเออเนี่ยเห็นปะไปเอาลงมา
소감 한 말씀 해주시고.
ไม่เราก็มาหมดเลย
โอ้ยน้องเก่งจริงๆอะ
이렇게 장기
แล้วคนนี้ก็คือเป็นคนที่แบบเดินออกไปเลย
개봉한대요. 과연 팬들이 좋아할까요?
각자가 너무너무 달라서
맞아요.
뭘, 뭘 좋아하실지 모르겠어.
จริงเดาไม่ออกจริง
하나, 둘, 셋.
เอ้ยโบนัสวะ
시티로그 침입편.
อ่ะมามา
하라투 씨, 네. 아사히 형 씨.
กิน
맛있어요. 맛있어요.
아 이거 절대 안 나갈 것 같아. <laughs> 절대 안 나가 이거. 왜 촬영 중간에 게임하시는 거죠?
ทำไมเล่นเกมตอนถ่ายทำล่ะครับ
뚱뚜둥뚱 나 비보했다.
มึงเข้าไปคุยกับกล้อง
스노우를 딱 잘 찍어봐라.
เอาไปทำกาแฟแล้วเหรอ
멋있는 척.
เป็นทุกอย่างแล้วมึง เอ้ย
เฮ้ยแต่คนที่เล่นมาเป็นแฟนคลับอะ
เหมือน
เก่งนะ
มากเออเก่งมาก
เก่งเก่งเนียน
แต่แต่แต่เราว่าเขาต้องแบบ
ไม่หลุดขำ
จีไม่หลุดขำแล้วคือต้องแบบเหมือนต้องดูมาก่อนอะ
ต้องดู
ใช่เพราะตอนแรก
เขาตอบได้หมด
ใช่เพราะตอนแรกอะโยชิแบบซ่อนกล้องใช่ไหมครับ อย่างนี้เลยอะแล้วก็แบบ อ๋อคืออะไรเหรอคะก็คือแบบที่แบบทำอันนี้ไงก็แบบเออแปลว่าดูจริงๆก็เลยแบบเชื่อคือแล้วว่าน้องบางคนอะแบบพอเหมือนเห็นกล้องอะจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
อืม ทำงานอ่ะ
ใช่เออหรือแบบเฮ้ยซ่อนกล้องหรือเปล่าเพราะว่า อี พี ก่อนหน้านั้นนะก็โดนซ่อนกล้องใช่แต่พอด้วยความที่แบบสามคนนั้นน่ะดูเป็นแฟนคลับมากเออดูเหมือนแฟนคลับมากก็เลยแบบเออก็
มันมีอ่า เออเออ
service อะไรอย่างงี้โอ้น่ารักอ่ะตลกอ่ะกูก็ไม่คิดว่าอาซาฮีจะเต้น
ขำว่ะ เออ
robot มึงเข้าใจปะคือแบบ แล้วคือแต่แต่แต่เราอะถ้าถ้าไปเจอน้องอะเราเราก็คงไม่ขอให้น้องเต้น robot มึงเข้าใจปะว่าแบบเออช่วยแบบเต้น robot ให้ดูได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ขอ ขอลายเซ็นก็ว่ายากละมึงก็จะเข้าไปก็เกรงใจเขาละมึง
เออจริงไม่ได้แบบ จริงนี่คือขอเต้นวิ่งไปอีกอะไรอีกอะไรอย่างงี้เออลองเพลงไปเลยเออพี่ซอกก็ไล่โน้ตไปเลยดิโดเรมิโดเรมิเอออ่ะก็เท่ๆไปเออน่ารักดีแต่พอแบบเห็นซ่อนกล้องแบบนี้ก็เลยแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเห็นอีกมุมหนึ่งของน้องเออที่แบบเหมือนเราไม่เคยเห็นที่แบบเออถ้าถ้าเจอแฟนๆข้างนอกจะเป็นยังไง
ร้องเพลงเฮีย เออ อืม ไม่แต่อันเนี้ยคือเป็นตอนที่น้องยังไม่ได้เดย์ใช่ไหมเขาก็จะมีความเกรงเพราะว่าทำอะไรก็ยังไม่รู้ว่าแบบได้แค่ไหนไง limit
ยังไม่เดย์ใช่ ใช่ถูก
แต่ถ้าตอนเนี้ยเจอเราคิดว่าน้องรับมือกับสถานการณ์ได้แล้วล่ะ
ละได้ใช่ถูกถูกเพราะว่าอันเนี้ยก็คือแบบเตรียมจะเดบิวต์แต่ก็การถ่ายรูปให้ลายเซ็นอย่างเงี้ยก็ยังไม่มียังทำไม่ได้ลายเซ็นที่แบบเป็นแบบ
เออ มันก็จะไม่มีเออ
official ของน้องก็ยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แบบแต่
เออเออยังไม่มีเออ
part เนี้ยน้องทำได้ดีนะ
อืมอืม
ที่แบบบอกว่าเออถ่ายรูปยังไม่ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่ซอก็บอกว่าเออถ้าถ่ายไปแบบแบบจะกระทบกับ member คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ
เออ
leader
เออ
เออหล่อนะคนเนี้ย
อะไร
<laughs> หล่อนานเลยนะ เออเออลองดูเออตลกดีอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกัน
<laughs>
Treasure Map อี พี หน้านะจ๊ะ ใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ บ๊ายบาย